ในวันนี้นะครับเราก็ได้มาจับจ่ายใช้สอยทางด้านนี้โดยเฉพาะในเรื่องของตัวผัก นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอาหารในส่วนของคนไทยเนี่ยทานเป็นประจำ ประเด็นมันอยู่ก็คือว่าแล้วเราจะเลือกยังไงนะครับ ที่ให้ได้ตัวผักนั้นที่มีทั้งความสด มีทั้งในเรื่องของความสะอาดและก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับทางด้านนี้เราก็คงจะมาดูกันนะครับทางด้านนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะครับทางด้านนี้เนี่ย ประการแรกดูก็คือดูเรื่องของความสดเพราะฉะนั้นผักที่สดก็คือหมายความว่าผักที่เพิ่งเก็บมาจากแปลงไม่นานมากนักเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวลักษณะของมันเนี่ยตัวสีก็ยังจะมีความสดในระดับหนึ่งแต่ต้องไม่เป็นสีที่ผิดไปจากธรรมชาติมากนักนะครับทางด้านนี้จับสัมผัสดูในลักษณะของตัวพื้นผิวนะครับพวกนี้จะต้องไม่มีลักษณะช้ำหรือไม่มีลักษณะของการเปื่อยยุ่ยนะครับเพราะว่าถ้ามีช้ำหรือการเปื่อยยุ่ยเนี่ยก็อาจจะเป็นผักเก่าหรือก็อาจจะเป็นผักที่ผมใช้คำว่ากระบวนการที่ตัดมาจากแปลงแล้วเนี่ยการขนส่งเนี่ยมันไม่ดีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดความมั่นใจนะครับก็คือในส่วนของทางตัวแม่ค้าเองผู้ประกอบการตลาดสดนะครับตลอดจนผู้ประกอบการในเรื่องของตัวห้างค้าส่งหรือห้างค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับด้วยการใช้ชุดทดสอบอย่างง่ายนะครับทางด้านนี้ซึ่งในส่วนของตัวผักเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบในเรื่องของตัวยาฆ่าแมลงนะครับแต่ตอนนี้เราก็พบรายงานนะครับว่ามีในเรื่องของการที่ใช้สารฟอร์มาลินซึ่งโดยปกติใช้กับเนื้อสัตว์แต่ก็มีการเอามาใช้กับพืชผักผลไม้เราก็จะมีชุดทดสอบนะครับที่เป็นชุดทดสอบอย่างง่ายนะครับที่พี่น้องประชาชนเองนะครับทางแม่ค้าในส่วนของผู้ประกอบการนะครับสามารถที่จะตรวจดูว่ามันมีการใช้สารนั้นและมีการตกค้างอยู่หรือไม่ถ้าเกิดตรวจและเจอนะครับเราก็สามารถที่จะแจ้งให้กับในส่วนของทางราชการแจ้งไปยังเขาเรียกว่าตัวในส่วนของผู้จำหน่ายนะครับให้มีการปรับปรุงได้ถ้าจะให้แน่ใจว่ามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็คือหากเรามีในส่วนของน้ำส้มสายชูนะครับให้เอาน้ำส้มสายชูสักประมาณส่วนหนึ่งต่อน้ำ10 ส่วนทางด้านนี้นะครับ ได้แช่ผักไว้อยู่ประมาณสัก 10-15 นาทีตัวนี้จะสามารถลดในส่วนของตัวสารตกค้างเมื่อเราได้รู้จักวิธีในเรื่องของการเลือกผักทั้งสดสะอาดปลอดภัยนะครับได้ทราบนะครับในเรื่องของการที่หากเราไม่แน่ใจแล้วเนี่ยยังสามารถใช้ชุดทดสอบในเรื่องของการตรวจสารตกค้างและก่อนรับประทานต้องล้างผักให้ถูกวิธีทางด้านนี้นะครับเราก็จะเกิดความมั่นใจนะครับว่าผักที่เราซื้อนั้นทั้งสดสะอาดปลอดภัยและก็ดูสวยงามพร้อมที่จะรับประทานเหมือนแม่ค้าที่จำหน่ายในวันนี้นะครับ